สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องสะอาดนักต้องรักให้เข็ดในตอนที่ สิบห้า และ สิบหก ให้ทุกคนฟังกันนะคะซึ่งเป็นตอนจบแล้วถ้าพร้อมเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยนะคะเมื่อเห็นนางเอกออกไปไม่พูดไม่จาพระเอกจึงดึงเธอไว้และขอคุยด้วยพยายามขอให้นางเอกบอกว่าอยู่ดีๆอย่าทำแบบนี้นึกจะเลิกก็บอกเลิกดื้อๆอย่างน้อยเขาควรรู้เหตุผลแดเนียลให้ทั้งสองเคลียร์กันมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันไปพระเอกถามถึงเหตุผลที่นางเอกไม่ชอบเขาทั้งที่เมื่อวานยังดีกันอยู่เลยนางเอกต้องจำใจบอกเธอเหนื่อยการอยู่กับเขามันยากมากต้องทนฝืนทั้งที่เราไม่คู่ควรกันเลยสักนิดในเมื่อเธอเหลืออดแล้วก็หยุดมาบ้านเธอสักทีและอย่าโทรมาอีกพระเอกถามหากเขาไม่ยอมล่ะเขายังชอบเธออยู่เขายังไม่อยากเลิกกับเธอแล้วเธอก็คงไม่ได้หมายความอย่างที่พูดใช่ไหมนางเอกบอกจะคิดยังไงก็เชิญเพราะเธอพูดออกมาจากใจพระเอกได้ยินแบบนั้นก็ยอมปล่อยนางเอกไปแม้ว่าเขาจะเสียใจแดเนียลทำอาหารมาให้นางเอกและขอร้องให้เธอกินบ้างเพราะยังมีเรื่องน้องชายที่เธอยังยอมแพ้ไม่ได้น้องชายมาหาพระเอกเพื่อขอให้เขาพาไปหาตาที่บริษัทเขามีเรื่องจะคุยด้วยหลังจากพระเอกรู้เรื่องจึงมาต่อว่าตาที่ทำร้ายครอบครัวนางเอกยังเพื่อให้เขาเลิกกับเธอและบรรลุเป้าหมายตาไม่สนว่าคนอื่นจะเจ็บปวดแค่ไหนบริษัทก็โตมาแบบนี้ตาจึงบอกอุบัติเหตุโครงการฟื้นฟูย่านจงอังเมื่อหกปีก่อนหนึ่งในเหยื่อจากเหตุการณ์นั้นก็คือแม่ของนางเอกพระเอกได้ฟังก็ถึงกับเศร้าคิดย้อนไปเมื่อหกปีก่อนเขาเองก็ไปเคารพศพเพื่อขอขมาต่อเหยื่อยิ่งคิดก็ยิ่งทำให้เขาเสียใจแดเนียลมาบอกนางเอกว่าเขาร้องขอให้ไต่สวนใหม่ให้น้องชายแล้วที่เหลือก็รอแค่ดูผลลัพธ์นางเอกขอบคุณแดเนียลที่คอยอยู่ข้างๆถ้าไม่ได้เขาช่วยเธอคงทำอะไรไม่ถูกแน่ๆยองซิกมาหานางเอกและบอกเรื่องที่น้องชายไปหาพระเอกเพื่อให้พาไปหาประธาน เอ จี Group และตกลงพระเอกเป็นหลานชายของ เอ จี Group เป็นเรื่องจริงใช่ไหมทำให้คงฮยอนถามว่านางเอกกับพระเอกยังคบกันดีอยู่ไหมนางเอกก็ตอบตามตรงว่าเธอเลิกกับพระเอกแล้วหลังจากแยกกับทุกคนนางเอกก็เดินไปด้วยความเศร้าพระเอกก็คอยตามเธออยู่ห่างๆเมื่อเห็นเธอสะดุดก็อยากเข้าไปช่วยแต่ก็ไม่กล้าได้แต่ยืนมองเธอด้วยความเป็นห่วงนางเอกนั่งรถเมล์ก็ทำให้คิดถึงพระเอกยิ่งเห็นเขายืนอยู่ก็ยิ่งเศร้าพระเอกก็ยังคอยเดินตามหานางเอกอยู่ห่างๆจนเธอไปเจอกับแดเนียลจึงยอมกลับเลขาเห็นพระเอกมือเป็นแผลก็เป็นห่วงยิ่งเห็นเขาล้างมือบ่อยขึ้นแถมไม่กินไม่นอนมาหลายวันเอาแต่ทำงานจึงเข้าไปบอกแม่พระเอกทำให้แม่เป็นห่วงมากไปต่อว่าพ่อหากพระเอกเป็นอะไรขึ้นมาก็เพราะพ่อเป็นต้นเหตุพระเอกเห็นแดเนียลมารออยู่จึงให้เขากลับไปตอนนี้เขาไม่ต้องการหมอเพราะไม่รู้จะรักษาโรคนี้ไปทำไมแม่นัดนางเอกมาเจอและขอร้องให้เธอช่วยไปหาพระเอกสักครั้งเขาไม่ได้ทำอะไรผิดหากเกิดเรื่องขึ้นมาเขาแม่คงทนไม่ได้นางเอกขอโทษที่ไม่อาจทำตามคำขอได้ส่วนแดเนียลก็ยังคอยแวะมาหาพระเอกเอายาคลายเครียดแล้วก็ยาทาแผลมาให้และเตือนอย่าใช้น้ำล้างมือเยอะเกินไป หากมีเรื่องทุกข์ใจก็หาอะไรทำเพื่อให้คิดเรื่องอื่นแทนด้านนางเอกหลังจากรู้เรื่องจากแม่ก็รู้สึกเป็นห่วงพระเอกจึงมาชะเง้อมองที่บ้านเขาจนได้เจอกับแดเนียลนางเอกถามว่าพระเอกเป็นยังไงบ้างแดเนียลบอกนางเอกไม่ต้องเป็นห่วงเขาจะคอยดูแลพระเอกให้ดีแต่เมื่อเห็นนางเอกยังทุกข์ใจเขาก็ทำได้แค่ปลอบใจเธอตาเห็นผลตรวจก็รู้ว่าตัวเองคงอยู่ได้อีกไม่นานจึงมาหาพระเอกเพื่อให้เขากลับไปรับช่วงต่อที่บริษัทแต่ก็โดนปฏิเสธเพราะเขาไม่ชอบบริษัทนี้จนตาต้องบอกความจริงว่าคนที่เอาเงินมาลงทุนกับบริษัทและผู้ถือหุ้นใหญ่ที่พระเอกอยากรู้จักมานานแท้จริงแล้วก็คือทันหากบริษัทนี้สำคัญก็เข้าร่วมกับ เอ จี Group ซะบริษัทนี้จะได้ไม่ต้องปิดตัวหลังจากรู้ความจริงพระเอกก็เครียดหนักที่ตาและเลขาที่เขาไว้ใจปิดบังเขามาตลอดผู้หญิงที่เขารักก็บอกเลิกทำให้พระเอกสติหลุดจนขับรถชนรถบรรทุกเขาอย่างจังนางเอกรู้ข่าวจากแดเนียลว่าพระเอกประสบอุบัติเหตุก็รีบวิ่งไปโรงพยาบาลทันทีแม้ตอนแรกเธอจะปฏิเสธไม่ไปแต่หลังจากแดเนียลพูดว่ามันไม่ใช่ความผิดของพระเอกแต่เขาก็เป็นเหยื่อที่ถูกตาทำร้ายเหมือนกันและเขาก็เป็นผู้ป่วยที่ทำร้ายตัวเองเพราะเรื่องนี้ขณะที่หมอกำลังผ่าตัดพระเอกก็น้ำตาไหลคิดถึงแต่นางเอกตาเห็นนางเอกจึงบอกให้เธอกลับไปแต่ครั้งนี้นางเอกกลับบอกว่าตาต่างหากที่ไม่ควรอยู่ตรงนี้นางเอกเห็นบาดแผลพระเอกเต็มตัวก็ปวดใจร้องไห้บอกให้เขาฟื้นสักทีตอนนี้เธอกลับมาแล้วและขอโทษที่ทำให้เขารอนานที่จริงเธอไม่ต้องการให้เราเลิกกันที่พูดว่าเกลียดเธอโกหกเธอคิดถึงเขามากอยากเจอเขาแทบบ้าตั้งแต่บอกเลิกทุกวันทุกคืนเธอก็หวังว่าเธอแค่ฝันไปที่จริงแล้วเธอรู้ว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขานางเอกร่ำไห้ตอนนี้เธอคิดถึงเขาเหลือเกินถ้าเขาคิดถึงเธอก็ลืมตานะเมื่อเห็นพระเอกยังไม่ฟื้นนางเอกจึงเข้าไปจูบหน้าผากอย่างห่วงใยและเดินออกไปนางเอกถามเลขาว่าบริษัทจะเป็นยังไงต่อไปเลขาตอบตอนนี้หุ้นกว่าครึ่งนึงเป็นของ เอ จี Group ทุกอย่างเป็นไปตามความต้องการของคุณตาทำให้นางเอกไม่เข้าใจว่าทำไมตาต้องร้ายกับพระเอกขนาดนี้เลขาขอโทษที่ทำให้พระเอกกับนางเอกต้องเผชิญกับความเจ็บปวดที่ยากจะรับไหวพระเอกฝันเห็นนางเอกมาจูบและเรียกให้เขาตื่นจะนอนไปถึงเมื่อไหร่ลุกขึ้นได้แล้วในฝันพระเอกลุกขึ้นตามนางเอกออกมาแต่ก็ไม่เจอเธอเขาจึงตะโกนเรียกหานางเอกจนน้ำตาไหลทำให้เขารู้สึกตัวและฟื้นอีกครั้งและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาทำไมเขาถึงอยู่ที่นี่แม่ร้องไห้ดีใจบอกว่าเขานอนอย่างนี้มาอาทิตย์นึงแล้วทำให้พระเอกคิดได้ว่าเขาได้ยินเสียงนางเอกร้องไห้และบอกให้เขาฟื้นขึ้นมาถ้าเขาคิดถึงเธอพระเอกจะไปหานางเอกแม้หมอกับทุกคนจะพยายามห้ามแต่เขาก็ไม่ฟังดึงสายน้ำเกลือออกแต่ก็เกิดหน้ามืดจนหมอต้องช่วยกันพยุงไว้พระเอกเห็นเลขามาหาก็รู้ว่าเกิดเรื่องที่บริษัทแต่ตอนนี้เขาไม่ใช่ประธานแล้วส่วนเลขาก็ไม่ใช่คนที่เขาเคยรู้จักไม่จำเป็นต้องเจอกันอีกแม่ตัดสินใจบอกพระเอกว่าที่จริงแล้วนางเอกมาหาเขาทุกวันแต่เธอขอไม่ให้แม่บอกพระเอกได้ฟังก็รู้สึกเศร้าจนน้ำตาไหลยิ่งแม่บอกว่าใกล้ถึงเวลาที่นางเอกจะมาแล้วพระเอกก็ตั้งตารอขณะที่นางเอกเตรียมตัวจะออกไปหาพระเอกแต่บังเอิญได้ยินพ่อคุยกับแดเนียลว่าพระเอกฟื้นแล้วจึงตัดสินใจไม่ไป ด้านพระเอกก็เฝ้ารอนางเอกจนเวลาผ่านไปเธอก็ยังไม่มาแล้วจู่ๆพระเอกก็หายไปทำให้แม่ตกใจมากพระเอกมาหาตาและขอให้ปล่อยครอบครัวของนางเอกแต่ตากลับให้เขาเข้าร่วม เอ จี Group แล้วท่านจะยอมให้เขาขออะไรก็ได้อย่างหนึ่งทำให้พระเอกเสียใจเพราะเขาแอบหวังว่าตาเห็นหลานรอดตายจากอุบัติเหตุทั้งทีอาจยอมตกลงโดยปราศจากเงื่อนไขพระเอกขอให้ตาไปขอโทษครอบครัวผู้เสียหายและนี่คือสิ่งสุดท้ายที่เขาขอในฐานะหลานชายพระเอกเอารายชื่อคณะกรรมการวินัยที่ถูกเพิ่มเข้ามาทีหลังให้กรรมการและได้เจอกับนางเอกทั้งสองมองหน้ากันอย่างห่วงใย นางเอกถามว่าพระเอกหายดีแล้วหรอพระเอกตอบด้วยน้ำเสียงเศร้าเขายังไม่หายดีแค่ทำกิจวัตรประจำวันได้พระเอกมองนางเอกอย่างห่วงใยและถามสบายดีไหมดูเหมือนจะผอมลงนางเอกสงสัยพระเอกมาทำอะไรที่นี่พระเอกบอกเขานั่งเฉยๆไม่ไหวนางเอกรู้ว่าเขาหวังดีแต่มันก็คงไม่ง่ายเพราะตาของเขาเป็นคนมีอิทธิพลพระเอกขอโทษเพราะเขาเป็นต้นเหตุนางเอกขอตัวกลับพระเอกมองด้วยความเศร้าและบอกช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกันกับนางเอกสำหรับเขาแล้วมันเหมือนปาฏิหาริย์เขาจะจดจำไว้เสมอตลอดไปนางเอกแม้จะเสียใจแต่ก็ยื่นมือไปจับและบอกว่าเธอยังไม่ได้บอกลาเป็นเรื่องเป็นราวพระเอกยื่นมือออกไปแต่ก็ไม่กล้าจับนางเอกเห็นรอยแผลที่มือก็เข้าใจบอกให้เขาดูแลตัวเองและขอให้โชคดีแล้วนางเอกก็เดินจากไปด้วยความเศร้า พระเอกมาเก็บของที่บริษัทและบอกเลขาว่าเธอไม่จำเป็นต้องลาออกเพราะมันจะดีต่อลูกจ้างคนอื่นๆเลขาจึงบอกเรื่องของตาที่เขายังไม่รู้เธอเจอท่านที่งานบรรยายเรื่องโรคย้ำคิดย้ำทำท่านไปงานนี้ก็เพราะเขาด้านน้องชายก็คิดถึงคำพูดของนางเอกที่บอกไม่ให้เขายอมแพ้เขาจึงตัดสินใจเล่นเทควันโดต่อเขาจะไม่หนีจะเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยฝีมือที่มีจากนั้นก็เอาเข็มกลัดมาให้จูยอนบอกให้เธอเก็บไว้จนกว่าเขาจะได้เหรียญทองและเข้าไปอุ้มเธออย่างมีความสุขพระเอกมาดักรอแดเนียลเพื่อขอให้เขาช่วยบางอย่างนางเอกเห็นจดหมายที่น้องชายเขียนให้จูยอนเลยจัดการไปหลายทีที่บังอาจมาชอบเพื่อนของพี่สาวพระเอกกลับมาบ้านก็เห็นแต่ภาพที่เขากับนางเอกเคยมีความสุขก็รู้สึกเศร้าหันไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราวของเขาและเธออยู่ทุกทีพระเอกจึงตัดสินใจไปอเมริกาแดเนียลเอาของที่พระเอกฝากมาให้นางเอกและบอกนางเอกว่าเขากำลังจะไปอเมริกาหากเธอจะไปบอกลาตอนนี้ก็ยังทันนะนางเอกมองดูสร้อยด้วยความเศร้าตาตัดสินใจมาขอโทษครอบครัวนางเอกแม้นางเอกจะรู้ว่าไม่ง่ายที่คนอย่างท่านจะมาขอโทษแต่สำหรับเธอการให้อภัยก็ไม่ง่ายเช่นกันนางเอกนึกถึงคำพูดของตาพระเอกที่บอกว่าเธอกับพระเอกต้องเจ็บปวดและทุกข์ใจเพราะความลบของท่านก็ทำให้เสียใจยิ่งเห็นกล่องสร้อยที่พระเอกให้มาจึงตัดสินใจไปหาเขาพระเอกก็เฝ้ามองหาเพื่อนนางเอกจะมาแต่เมื่อไม่เห็นจึงตัดสินใจเข้าไปข้างในนางเอกไม่เจอพระเอกก็ได้แต่เสียใจที่ตัวเองมาช้าตายอมรับและยังบริจาคทรัพย์สินของท่านให้แก่สังคมทั้งหมดแม้เวลาจะผ่านไปแต่นางเอกก็ยังคิดถึงพระเอกนางเอกเห็นพวกพี่ๆมาทำความสะอาดบริเวณอาทิแม่ก็สงสัยทำให้ได้รู้ความจริงว่าก่อนพระเอกจะไปเขาได้ฝากฝังทุกคนให้มาดูแลที่นี่และพระเอกก็ยังเคยเช็ดถูด้วยตัวเองอีกด้วยทำให้เธอคิดถึงจนร้องไห้สองปีผ่านไปพระเอกกลับมาในลุคใหม่ที่ไม่กลัวเชื้อโรคอีกต่อไป ขนาดคนเมาแต่งตัวมอมแมมเขาก็ยังกล้าจับโดยไม่รังเกียจส่วนนางเอกก็ได้มาทำงานที่สมาคมกีฬาแห่งชาติดูแลคิวงานให้กับนักกีฬาตามที่เธอถนัดขณะที่พระเอกนั่งรถแท็กซี่ก็บังเอิญเห็นนางเอกกำลังรอข้ามถนนอยู่นางเอกรีบข้ามถนนจนทำให้รองเท้าลื่นจนเธอเกือบล้มแต่พระเอกก็มาช่วยไว้ทันนางเอกหันไปขอบคุณเมื่อเห็นพระเอกก็อึ้งไปชั่วขณะจนพระเอกส่งยิ้มให้ทั้งสองคุยกันนางเอกเห็นพระเอกไม่ทำตัวสะอาดเหมือนเมื่อก่อนเลยถามตอนนี้ดีขึ้นหรือยังพระเอกตอบเขาดีขึ้นเยอะแล้วไม่รู้เมื่อก่อนทำไมถึงอ่อนไหวขนาดนั้นพระเอกบอกว่านางเอกยังคงเหมือนเดิมแม้สไตล์เปลี่ยนไปนิดหน่อยแต่รวมๆแล้วก็เหมือนเมื่อก่อนพระเอกขอโทษแทนคุณตาเรื่องแม่และเรื่องน้องชายของเขาที่ผ่านมาเขาไม่รู้ว่านางเอกต้องเจอเรื่องแบบนี้เมื่อเขาชอบเธอก็ยิ่งทำให้เธอลำบากเขารู้สึกผิดมากนางเอกไม่อยากรื้อฟื้นสิ่งที่ผ่านมาเพราะมีแต่เจ็บปวดจึงขอโทษเธอต้องไปแล้วแต่พระเอกก็รั้งไว้แล้วตั๋วที่นางเอกเคยให้ไว้ออกมาพร้อมกับถามถ้ามันยังใช้ได้อยู่เขาอยากเริ่มใหม่เธอกับเขามาเริ่มนับหนึ่งด้วยกันใหม่อีกครั้งได้ไหมนางเอกบอกแดเนียลเรื่องที่เธอเจอพระเอกเขากลับมาแล้วและการกลัวเชื้อโรคของเขาก็ดูดีขึ้นมาแดเนียลแม้จะรู้สึกเศร้าแต่ก็ดีใจที่พระเอกกลับมาแม่ดีใจมากที่เห็นพระเอกกลับมาพระเอกมาหาตาตาเห็นพระเอกก็ดีใจมากเพราะคิดว่าท่านจะไม่มีวันได้เจอพระเอกอีกพระเอกจับมือตาเพื่อปลอบจากนั้นเขาก็ส่งข้อความนัดนางเอกไปเจอเพราะอยู่แถวนี้พอดีไม่นานนางเอกก็ได้ยินเสียงสาวๆกรีดกราดเหมือนได้เจอหนุ่มหล่อหน้าตาดีจึงตามมาดูและได้เห็นพระเอกกำลังทำความสะอาดกระจกบริษัทของเธออยู่พระเอกส่งยิ้มหวานให้พร้อมกับวาดรูปหัวใจให้นางเอกทำเอาเธอเขินรีบหลบหน้าแต่เมื่อเห็นพระเอกตกจากเชือกก็ตกใจเลยรีบวิ่งไปดูทันทีเมื่อเห็นเขาปลอดภัยก็โล่งทำให้พระเอกดีใจที่นางเอกยังเป็นห่วงเขาอยู่พระเอกจึงชวนเธอไปกินข้าวแต่นางเอกบอกว่าเธอเลิกดึกพระเอกก็รอจนเธอเลิกงานนางเอกจึงยอมมากินด้วยนางเอกเห็นพระเอกพยายามกินบะหมี่ที่เธอชอบจึงบอกว่ามันเปลี่ยนอะไรไม่ได้ตั๋วใบนั้นมันหมดอายุแล้วเขาหมดสิทธิ์แลกรางวัลส่วนเราก็จบกันไปแล้วเมื่อสองปีก่อนเธอยินดีที่เขากลับมาและโล่งใจที่เขาสบายดีก็จริงแต่มันก็เพียงเท่านั้นขอโทษที่ทำให้เขารอนานทำให้พระเอกรู้สึกเสียใจมากแต่เมื่อเห็นนางเอกใส่สร้อยที่เขาให้ก็รีบลุกตามไปทันทีพระเอกบอกเขายังมีเรื่องที่ยังไม่ได้บอกเธอเขาคิดถึงเธอมาคิดถึงขนาดที่ว่าการได้เห็นเธออยู่ตรงหน้ามันเหมือนความฝันที่รอมาเนิ่นนานเขาจะไม่เร่งเธอชอบเขาหรือหันมามองเขาจะรอวันนั้นที่เธอตัดสินใจอีกครั้งขณะกลางดึกพระเอกก็มายืนร่ายมนต์เผื่อหวังว่านางเอกจะมาแล้วไม่นานเธอก็ปรากฏตัวขึ้นทำเอาพระเอกตกใจรีบแก้ตัวว่ามาหาเพื่อนแต่เมื่อรู้ว่านางเอกต้องรีบไปดูนักกีฬาที่ได้รับอุบัติเหตุก็รีบขับรถพาไปทันทีผู้จัดการเห็นพระเอกก็คิดว่าเป็นแฟนนางเอกแต่นางเอกดันบอกว่าไม่ใช่ทำเอาพระเอกหน้าจ่อยผู้จัดการขอบคุณและพาทั้งสองไปเลี้ยงผู้จัดการเริ่มเมาจึงพูดกับนางเอกว่าเธอต้องมีความสุขมากแน่ๆที่มีแฟนแสนดีขนาดนี้พระเอกเลยแกล้งตีเนียนทำตัวเป็นแฟนนางเอกและเอาใจผู้จัดการและดื่มเหล้าแทนนางเอกทำให้ผู้จัดการชมว่าเขาเท่สุดๆพระเอกดื่มแทนนางเอกไปหลายแก้วจนเมานางเอกจึงเรียกแท็กซี่ให้แต่พระเอกดึงมือเธอไว้และขอให้เธออยู่กับเขาอีกหน่อยพระเอกบอกนางเอกเขาไม่เคยลืมเธอเลยตลอดสองปีที่ผ่านมา วันที่เราบอกลากันเราไม่ได้จับมือส่งท้ายกันด้วยซ้ำเรื่องนี้มันวนเวียนอยู่ในหัวเขาเขาเลยไปอเมริกาแม้ชีวิตในอเมริกามันจะหนักหนาแต่เพราะเธอเขาเลยทนไว้เขาไม่อยากเป็นคนน่าอายในสายตานางเอกเขาพยายามและมุ่งมั่นกับมันจริงๆพระเอกขอให้นางเอกช่วยชมเขาสักครั้งหรือหากยิ้มให้ก็คงจะดีแล้วพระเอกก็ค่อยๆหลับไปบนบ่าของนางเอกนางเอกลูบหน้าเขาเบาๆและชมว่าเขาเก่งมากเธอภูมิใจในตัวเขาที่จริงเธอเองก็ไม่ต่างกันสองปีที่ผ่านมาเธอไม่เคยลืมเขาสักนาทีเธอเองก็คิดถึงเขาเหลือเกินแม้จะรู้ว่าพ่อกับน้องไม่ชอบที่เธอรู้สึกแบบนี้แต่เธอก็คิดถึงเขามากอยู่ดีพระเอกส่งข้อความไปหานางเอกและลุ้นว่าเธอจะตอบกลับมาหรือเปล่าเมื่อเห็นนางเอกตอบมาก็ดีใจจนแดเนียลแซวที่เขาทำท่าแปลกๆแดเนียลชมว่าพระเอกอาการดีขึ้นเยอะพระเอกเลยขอบคุณที่แดเนียลคอยให้คำแนะนำเขามาตลอดตอนที่เขาอยู่อเมริกาแดเนียลถามตอนนี้เขากับนางเอกเป็นยังไงบ้างพระเอกตอบก็ดีเขาได้ใกล้ชิดเธออีกครั้งเท่านี้ก็ดีใจมากแล้วทำให้แดเนียลชื่นใจอวยพรให้ทั้งคู่มีความสุขแถมยังเข้ามากอดเขาอีกทำให้พระเอกขนลุกแดเนียลชวนนางเอกมาเล่นสเก็ตน้ำแข็งนางเอกเลยสอนให้เขาเล่นแต่เขากลับล้มไม่เป็นท่านางเอกจึงยืนให้เขาจับแดเนียลขอบคุณถ้าตอนนั้นนางเอกไม่ยื่นมือมาที่เขาเขาคงไม่มีทุกวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกอย่างและเขาจะยังขอบคุณเธอไปเรื่อยๆทำให้นางเอกสงสัยทำไมเขาพูดแปลกๆแล้วแดเนียลก็จับมือนางเอกแม้เขาจะรู้สึกเศร้าแต่เขาก็มีความสุขที่ได้เห็นรอยยิ้มของเธอวันรุ่งขึ้นแดเนียลก็จากไปเหลือเพียงนมเปรี้ยวไว้คอยปลอบใจนางเอกดานยองซิกตอนนี้ก็มาเป็นครูสอนเทควันโดให้กับเด็กๆคงฮยอนก็มาเป็นพนักงานขนส่งส่วนแจมินก็ได้เป็นดาราดังตามที่เขาหวังไว้พระเอกจึงนัดทุกคนออกมาพบทำให้ทุกคนดีใจมากที่ได้เจอพระเอกอีกครั้งพระเอกเตรียมเปิดบริษัททำความสะอาดใหม่อีกครั้งจึงชวนทุกคนไปร่วมงานด้วยยองซิกกับคงฮยอนตอบตกลงส่วนแจมินแม้จะไม่ได้ไปทำเพราะต้องแสดงหนังแต่ก็จะช่วยโปรโมทเต็มที่เลขามาขอร่วมงานกับพระเอกอีกคนพระเอกเลยเลี้ยงฉลองที่ได้ร่วมงานกันอีกครั้งวันต่อมาทุกคนต่างมาช่วยกันทาสีที่บริษัทใหม่แจมินก็มาคอยส่งอาหารให้ช่วยทุกคนทำความสะอาดบริษัทพระเอกแม้จะเหนื่อยกับบริษัทแต่ก็ยังมาช่วยพ่อนางเอกล้างรถทุกวันจนพ่อใจอ่อนยอมพามาเลี้ยงข้าวและขอบใจที่พระเอกไปช่วยทำความสะอาดอาฐิของแม่ที่จริงพ่อเองก็รู้สึกผิดต่อนางเอกจึงพานางเอกกับน้องชายมาเคารพอาฐิแม่และบอกกับแม่ว่าท่านจะให้อภัยครอบครัวพระเอกพ่ออยากให้นางเอกได้รับความรักจากคนที่เธอรักและพ่อก็มาบอกนางเอกให้ไปหาพระเอกตอนนี้พ่อกับแม่ให้อภัยครอบครัวเขาแล้วนางเอกไม่ต้องรู้สึกผิดอีกแล้วเธอจึงรีบไปหาพระเอกทันทีเมื่อเห็นพระเอกก็รีบเข้าไปกอดพร้อมกับบอกเรามาเริ่มนับหนึ่งด้วยกันอีกครั้งนะจากนั้นก็ดึงพระเอกมาจูบพระเอกก็ค่อยๆกอดและจูบเธออย่างแสนหวานตอนทั้งคู่ก็จูบกันด้วยความรักจนเวลาผ่านไปบริษัทก็ได้เปิดตัวอีกครั้งท่ามกลางความสุขและรอยยิ้มของทุกคนก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสะอาดนักต้องรักให้เข็ดถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เกียวโตด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ